เสียงรถเร่งนะครับ 11:47 นะขบวน 76 นะวันนี้ช้า 35 นาทีนะครับ เมื่อคืนพอรอนี่ไปถึง บัวใหญ่ 2 ทุ่มเกือบ 3 ทุ่มเลยนะครับ พอรอที่ทำ439มาเมื่อวานนะครับก็มาทำ76ในวันนี้นะครับ หนองคายกรุงเทพนะครับ ด่วน 76 นะครับ ไปแล้ว เนี่ยพกรที่ทำ439ไปเมื่อวานนะ ที่ช้า250นะครับ รถด่วนอลูมิเนียมครับโอ้โห ลดความหรูหราลงไปเยอะเลยนะครับ แม่เมื่อก่อนแผงข้างนี่จะเป็นสแตนเลสนะ แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมซะแล้วนะครับ ผมดูยังไงก็เป็นอลูมิเนียมนะ เพราะว่าสีมันจะด้านๆนะครับ แต่ดีไซน์เดิมนะแต่เปลี่ยนวัสดุโอ้โหมันดูแบบ ไม่สวยนะครับ มันดูแปลกตาก็จริงแต่ว่ามันดูไม่สวยสแตนเลสจะดีกว่า เดี๋ยวจะมีขบวน1235นะครับอีกนะครับผมน่าจะหลีกอยู่บ้านเหลื่อมนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่หนองพวงครับเนื่องจากว่าจะมีขบวน 1235เนาะ มาหลีกกับ รถ ท้องถิ่นที่434นะครับอยู่หนองพวงนะครับก็เลยมาดูนะครับ อันนี้จะเป็น รถแอร์นะครับตู้แอร์ รถชั้น3แอร์นะครับเอามาทำสีใหม่นะครับซึ่งทำไมเขาดันเข้าไปคันเดียวก็ไม่แน่ใจนะครับเนี่ย คือจะมีตรงนั้นนะครับที่เขา ทำใหม่นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรนะครับ อาจจะเป็นการปรับไม่ให้น้ำท่วมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยตรงนั้นเขาเอาต้นไม้ออกหมดเลยเมื่อก่อนมีต้นไม้เต็มเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะปรับไม่ให้น้ำท่วมหรือเปล่าเพราะว่าตรงนั้นน้ำท่วมบ่อยมาก แล้วประแจ เข้าทางหลีกรอแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูรถหินนะครับกับรถท้องถิ่น นะครับ ตอนนี้เที่ยง 19นะขบวน 1235 นะครับมาแล้วนะครับ อยู่ไกลนู่นนะครับ 434 ออกเที่ยง 20 นะครับ ก็วิ่งนานเหมือนกันนะครับเนี่ย คือจุดบริเวณตรงนั้นนะครับมันน้ำท่วมบ่อยมากแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะแก้น้ำท่วมหรือเปล่า มันน้ำไม่ท่วมบ่อยหรอกแต่ว่า พอฝนตกมันก็ขังอ่ะนี่ครับนี่สังเกตได้ว่าเขาเห็นนี่เขามาขุดร่องตรงนี้แล้ว นี่เห็นไหม คือฝนตกมันขังนะครับ มันขังบ่อยมากนะครับ จุดบริเวณตรงนี้ เขาก็เลยอาจจะมาแก้มั้ง หลุดมาแล้วครับรถสินค้านะครับ หญ้าค่อนข้างที่จะรกนะครับฝั่งนู้น จัดหลีกที่หนองพวงนะครับหลีกกับ76อยู่บ้านเหลื่อมนะครับ มาหลีกกับ434อยู่หนองพวงนะครับ434ออกต้นทางมาแล้วนะครับตอนนี้เพิ่งออกนะครับ จะมาถึงนี่เที่ยง46อ่ะก็รออีก25นาทีนะครับ <laughs> รออีกนานมากนะครับ เลี้ยวเข้าทางหลีกแล้ว เมื่อคืน553คิดว่าหัวน่าจะมาจากแก่งคอยนะครับ หรือไม่ก็มาจากบางซื่อเลยนะครับ หัว QSY อ่ะ นี่ครับมาแล้วครับ ขบวน1235นะครับดีนะมันเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนอะที่มันวิ่งอยู่บัวใหญ่ มันไม่มีให้ ติดตามอย่างนี้นะครับ ขบวนนี้นี่ต้นทางมาจากวัดตะแบกนะเพื่อเอาไปเอาหินอยู่บ้านหันนะแล้วก็ เอาหิน ผมเห็นมันปลายทางอยู่วัดตะแบกอะ เห็นปลายทางอยู่วัดตะแบกนะครับ อ๋อพกรคนนี้เมื่อวานก็ทำมานี่นะ เปิดวีทักทายด้วยนะเมื่อวานอะ <laughs> นี่ครับพกรสุดหล่อนะครับ เห็นทักทายดีมากแล้วเนี่ย โอ้4201นะครับ เห็นทักทายตลอดนะครับ เอ๊ะทำไมผมเห็นมีพกร3คนนี่เขาเปลี่ยนกันขับหรือเปล่า เห็นตลอดเลยนะครับมีนั่ง3คนตลอดนะครับ จอดตรงนี้นะครับ แล้วก็รอลีก434นะครับ โอ้โห ดูด้านข้างเขาสิ เสียงฟินมากเลยครับ รอลีก434นะครับ ขนาดตอนจอดยังฟินขนาดนี้ ตอนสตาร์ทเครื่องน่าจะฟินมากนะเนี่ย พกรถ้าผมถ่ายอยู่บ้านนี่เขาก็เปิดบีดนะเนี่ยพกรคนนี้เนี่ย ทักทายตลอดเปิดบีดตลอด เดี๋ยวผมจะถ่าย 434 หลีกเสร็จปุ๊บ นะครับแล้วก็ดูรถไอ้นี้เคลื่อนออกนิดนึง แล้วผมจะขับมอไซค์ไปดักถ่ายตรงเครื่องกั้นนะครับ เพื่อที่จะฟังเสียงรถเร่งออกนะครับไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับ นี่คือแผนนะครับเดี๋ยวจะลองดูนะว่าจะทันไหม เพราะว่าต้องแข่งกับเขาไง แต่พอกรคนนี้เขาไม่ค่อยซิ่งหรอกนะครับผมเดี๋ยวจะรอดูนะครับ เดี๋ยวผมจะจับภาพ434ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะดูขบวน1235นี่เคลื่อนตัวออกนิดนึงแล้วก็ผมก็จะขับมอไซค์ไปดักตรงเครื่องกั้นนะครับ ตอนนี้434จะมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับ ตอนนี้รถไฟน่าจะใกล้มาแล้วนะครับ แต่เครื่องกั้นยังไม่ลงเลยนะครับเครื่องกั้นมันจะลงมาลงใกล้ๆหรอก เดี๋ยวจะขับไปดักตรงนู้นนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ เสียงหวีดมาแล้วนะครับ ได้ยินเสียงหวีดมาแล้วนะครับ ตามเวลานะครับ เอาไหนละรถอ่ะ นู่นนะครับ ขบวนนี้จะมาถึงนี่ เที่ยง 45นะครับ ต้องเปิดหวีดนะครับมีรถ เด้งมาเลยนะครับ1037เดี๋ยวถ่ายเอาท้ายนะครับ ถ่ายเอาท้ายหน่อยถ่ายเอาท้ายหน่อยเอา นั่นแหละนั่นแหละสวยงามนะครับผม เดี๋ยวจะดูรถออกนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ เดี๋ยวผมจะขับรถนะครับผม รอเสาอนุญาตนะครับ ขับรถไปดูตรงเครื่องกั้นนะครับ รถไหลแล้วนะครับ ผมจะไปดูรถเร่งอ่ะ หลักๆเลยไม่รู้จะทันหรือเปล่า 434ก็ออกแล้วนะครับ ปลายทางแก่งคอยนะครับ434กกรคนนี้บ้านอยู่บัวใหญ่นะเนี่ย ผมเห็นทีไรก็คือ อยู่ออกกลับเขาเดินกลับบ้านตลอดนะครับเขาไม่ได้เดินไปที่พักอะ เสายังไม่ยกเลย ยกแล้วนะครับ เปิด นี่ครับบกลสุดหล่อนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งตามนะครับขับรถตามสักหน่อยนึงนะครับ รู้ทันหรือเปล่านะครับ รู้ทันหรือเปล่านะ เดี๋ยวตัดวิดีโอเลยนะ มาถึงแล้วครับ กี้ผมติ่งมาเลยนะครับติ่งพระสุภามาเลยอ่ะ เอาฟังเสียงรถเร่งนะครับทีนี้ นี่เป็นไงอ่ะ เสียงรถเร่งนะครับ รถหินนะครับ เป็นรถเปล่านะครับ เสียงรถเร่งเลย โอ้นานๆทีมันจะมีรถ รุ่นเก่ามาวิ่งนะครับ สายนี้ นานๆนะครับ ไปแล้วครับ1235นะครับขบวน1235โอเคครับผมก็ มาโผล่อยู่บัวใหญ่นะครับ แม่ดูทั้งหนองพวงดูทั้งบัวใหญ่เลยครับ ดู75นะครับ เนื่องจากว่าพาหลานมาหาหมอนะครับก็เลยได้ต้องได้มาบัวใหญ่กระทันหันนะครับ ก็เดี๋ยวรอดู75นะครับ ดูฝั่งนี้ดีกว่าขี้เกียจข้ามนะครับ พอข้ามแล้วมันเสียวนะครับ75ช้า21นะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับ บ่าย 2:22นะครับด่วน75ช้า20นะครับ ดูกันทั้ง <laughs> อยู่บ้านทั้งหนองพวงทั้งบัวใหญ่เลยเอาวันนี้ 3-4 สถานที่แล้วเนี่ย ในคลิปเดียวเนี่ย คนขึ้นนี่จะไม่ค่อยเยอะนะ แต่คนบนรถนี่เยอะมากเลยนะด่วน75ส่วนมากคนจะไปลงขอนแก่น กุมภวาปีอุดรอะไรพวกนี้นะผมเยอะนะครับ มาแล้วด่วน75นะครับ
ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิง บอกว่า นั่งรถฟรีมาเลย ไปบ้านเลย มันลงหรือยังไม่ดี
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบัวใหญ่
จอดเปลี่ยนเวรนะครับ
ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
ด่วน 75นะครับกรุงเทพหนองคายนะครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
สมัยก่อนในวิ่งถึงแค่อุดรนะครับ เปลี่ยนเวรนะครับเปลี่ยนเวร ทั้งคนขับนะครับ
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่ 2 เป็นขบวนรถด่วนเที่ยวขึ้นขบวนที่ 75 รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางหนองคายค่ะ
เที่ยวขึ้นนะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้จะยังไม่ออกจากสถานีชุมทางบัวใหญ่ค่ะ จะเดินหน้าเพื่อรับน้ำห มัน ผู้โดยสารกรุณาอย่าขึ้นลงขณะขบวนรถกำลังเคลื่อนที่ค่ะ ขบวนรถคันนี้ออกจากสถานีชุมทางบัวใหญ่ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีหนองบัวลาย
แดดไม่ค่อยมีนะวันนี้
เมืองพล บ้านไผ่ ขอนแก่น นาทอง เขาสวนกวาง โนนสะอาด กุมภวาปี ห้วยสามพาด อุดรธานี ปลายทางหนองคายค่ะ
พอเข้าบัวใหญ่ก็จะเป็นทางคู่แล้วนะครับ
เพื่อความปลอดภัย โปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่ง ท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขอบคุณค่ะ
หวีดดังมากนะครับมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วถ้าเป็นที่โคราชเนี่ยเติมน้ำมันเสร็จเขาจะถอยไปเทียบชานชาลานะครับเทียบด้านหน้านะครับ แต่ที่บัวใหญ่นี่ออกเลยนะครับ โอ้โหนี่อลูมิเนียมเลยเนี่ย อันนี้เป็นสแตนเลสนะครับตัวถังด้านข้างนะครับ เติมคนมีคนเติมแค่คนเดียวนะครับ ก็จะนานหน่อยนะครับ หนึ่งเครื่องเอ้ยหนึ่งคันมีหนึ่งเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับวันนี้ ฟ้าครึ้มอากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นดีเฉยเลยนะครับไม่ร้อนนะครับ โดน75นะทำสีใหม่นะครับ แต่ผมติดใจคือแผงข้างนี้มันคืออลูมิเนียมใช่ไหม มันไม่ใช่สแตนเลสหรอหรือว่าจะเป็นเลสด้าน อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมมองว่าไอ้ข้างหลังอะสวยกว่า ดูหวีดใหญ่นะครับ ผู้โดยสารนะครับทั้งหลวงพ่อนะครับเดินลงมาดูดบุหรี่นะครับมาผ่อนคลายนะครับ เพราะว่าอยู่บนรถเนี่ยมันจะรู้สึกแออัดนะครับแล้วก็ ร้อนนะครับ แน่นด้วย คนเยอะนะผู้โดยสารเยอะ ด้านหน้านี่เงียบมากนะไม่ได้ยินเสียง เพราะว่าเครื่องมันจะอยู่ข้างหลัง แต่พอขับมาอยู่ข้างหน้า เติมคนเดียวนะวันนี้ เดินหน้านะครับ ห้ามล้อจับ นี่เพลานะครับ นี่เครื่องอยู่ตรงนี้ นี่ตัวถัง <laughs> ตัวถังอลูมิเนียม มองไงก็เป็นอลูมิเนียมอ่ะ นี่สแตนเลสเนี่ย อันนี้สแตนเลสนะครับ สวยเนี่ย รถแอร์นะครับ เอ๊ะทำไมวันนี้ไม่เห็นมีแม่ค้ามาขายของ อ๋อมีอยู่พ่อค้า ขายของนะครับ สีน้ำเงิน ตัดกับสแตนเลสนะครับ วันนี้เติมคนเดียวนะครับ น่าจะเสร็จแล้วนะครับ วอบอกแล้วนะครับ นะดูรถออกสักหน่อยนึงครับ หวีดดังนะครับ เดี๋ยวให้ผู้โดยสารขึ้นก่อน ผู้โดยสารขึ้นผู้โดยสารลง ด่วน75นะครับ นี่รถด่วนกลางวันเนี่ยมี รถใหม่นะครับเนี่ยรถใหม่ มาแล้ว เบรกไหม รถใหม่ครับรถใหม่ ไปแล้วครับด่วน75นะครับออกบัวใหญ่ไปแล้ว น่าจะช้าเท่าเดิมนะครับเติมน้ำมัน10 นาทีนะครับ ตอนนี้ 4:17 นะขบวน439นะ อัพออกตามเวลาแต่ตอนนี้ไม่ตามเวลาแล้วนะครับ ยังไม่โผล่เลยนะครับ หรือว่าไปแล้วนี่ก็ไม่รู้นะเนี่ย น่าจะยังไม่ไปนะครับ มาแล้วนะครับช้าช้านะครับเนี่ย ตามเวลามาถึง17นะครับตอนนี้18ไปแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ช้ามากนะครับ รถท้องถิ่นที่439นะครับ วันนี้53ก็หยุดนะครับผม ไม่รู้หยุดไปถึงวันไหนเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ มาเมื่อคืนก็ได้เรื่องเลยมาเมื่อวานอะมาวันเดียวได้เรื่องเลยนะครับ เสียนะครับรถเสียรถตายขวางทางนะครับ เมื่อวาน 439 ผ่านตรงนี้ สองทุ่ม 25 นะครับ 439 อ่ะ ดึกมากนะครับ แหมมีดอกอันนี้ ขวางทางเดี๋ยวต้องเอาออกนะครับ มานะครับ 439 นะครับ แก่งคอยบัวใหญ่นะครับ ต้นทางแก่งคอยปลายทางบัวใหญ่นะครับ โอ้ ตรงสะพานนั้นมีหลุมนะครับ โอ้ แสงแดดสวยนะครับ1033นะครับ หมายเลขข้างหน้านะล้อแตกนะครับ ได้ยินเสียงแล้ว อ๋อ เป็นแผลแน่นอนนะครับ ช้านิดหน่อยนะครับ 439 นะครับ ไปแล้ว